สวัสดีค่ะ ชื่อต้อยค่ะ เป็นพนักงานขายของชุมพลค่ะ ก็ อืมจะมีเรื่องเล่าสู่กันฟังนะคะ เมื่อวานค่ะ มีลูกค้าประจำนะคะ ก็เคยซื้อสายดูดน้ำไปอะค่ะ สายดูดน้ำเป็นรุ่นนี้ค่ะ เอ่อใช้กับเป็นเครื่องจี้เครื่องฮอนด้าอะไรพวกนี้นะคะใช้กับเครื่องจี้ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถจี้ปูน แล้วก็ดูดน้ำได้ แต่ลูกค้าใช้ไปดูดน้ำนะคะ น้ำเสียในท่อในบ่ออะค่ะ ก็เคยใช้รุ่นนี้อยู่ว่าใช้ดี แล้วก็เลยมาซื้อเพิ่มอีกสองเส้นค่ะ เมื่อวานซื้อไปสองเส้น แล้วก็สายดูดน้ำไปอีกหนึ่งร้อยเมตรค่ะ แล้ววันนี้กลับมาซื้อของอีกค่ะ วันนี้เขามาซื้อสายพ่นยาค่ะ ซื้อของมาเรื่อยๆเนาะก็เป็นลูกค้าอยู่หลายปีค่ะ ก็ ที่นี่เขาบอกว่า พนักงานก็คุยดีกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ